ปีและนี่คือกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ประกาศมานานแล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล เป็นสิ่งที่ดีนะคะ การทำสิ่งที่ดีถวายพระองค์ท่าน แล้วก็ทำให้กับเมืองตัวที่เรามาอยู่ หรือบางคนก็เป็นคนสมุทรสงครามเองทำให้กับเมืองตัวเองที่อยู่นั้น มันเป็นบุญมหาศาลนะคะ ขอใช้คำว่าเป็นบุญมหาศาล เพราะว่าการสิ่งที่ท่านได้ คือพูดง่ายๆกินเปิดเมืองกินฟรีเหมือนกับเราออกโรงทานนั่นแหละค่ะ แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่าใครจะมาทานของเราได้ เราไม่ได้เจาะจงเพียงแต่ว่าเป็นบุญที่เราอยากจะร่วมในการทำบุญตรงนี้ ซึ่งตัวดิฉันเองเมื่อเชิญแล้วดิฉันก็จะออกนะคะ ไม่เคยชวนใครแล้วตัวเองไม่ออกร้านนะคะ เพราะจะเป็นนิสัยของตัวเองอย่างนั้น คือชวนใครทำบุญแล้วตัวเองก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็เพราะได้บุญร่วมกันนะคะ อันนี้คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมจึงเกิดกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีขึ้น ก็ด้วยอย่างนี้ค่ะ เพราะบางท่านอาจจะไม่เคยเข้าประชุมประจำเดือนจังหวัด ก็จะไม่ทราบ เพราะจริงๆประชุมชนจังหวัดนั้นเราพูดอยู่สม่ำเสมอแล้วนะคะ กิจกรรม แล้วก็กิจกรรมนี้เราก็ได้กราบบังคมทูลเข้าไปในวังแล้วเหมือนกันว่า กิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะน้อมถวายพระเจ้าอยู่หัว เราก็ได้เรียนราชเลขาเรียบร้อยหมดกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงเรียนค่ะว่า เราไม่บังคับนะเรื่องออกร้าน แต่เราจะประชาสัมพันธ์ให้กว้างขวางมากที่สุด ทั้งคน ใกล้จังหวัดสมุทรสงคราม คนเดินผ่านไปมาสมุทรสงคราม เราคงจะใช้วันศุกร์ รู้สึกท่านนายอำเภอจะใช้วันพุธ แต่ว่าคงจะเป็นวันศุกร์ วันที่เป็น long week ก็เรียกว่าวันที่คนเดินทางผ่านไปมา เหตุผลหนึ่งที่ผลพลอยได้จากอันนี้คือเรื่องของการท่องเที่ยว ท่านนึกถึงข้อเท็จจริง ถ้าท่านโปรโมทไปดีๆเนี่ย คนก็อยากจะมา มันก็เป็นลูกโซ่ไปสู่เรื่องรีสอร์ท ไปสู่ที่พัก เรื่องของโอท็อป เรื่องของ SME ที่จะขายได้ อย่างท่านมองอย่างนี้ว่าไม่ท่านอาจจะมองเป็นตัวเงินไม่ออก แต่เวลาเราคิด cost ของคนที่มาเนี่ย มันจะออกมาเป็นตัวเงินจำนวนมหาศาลนะคะ ตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนว่านี่คือความเป็นมา อยากต้องเรียนรายละเอียดนิดนึงเพราะเนื่องจากท่านรองก็ใหม่ ท่านก็อาจจะงงๆ เอ๊ะทำไมเกิดเปิดเมืองกินฟรี แล้วเรื่องเปิดเมืองกินฟรีก็คิดว่า 76 จังหวัดยังไม่มีใครเคยทำเรื่องนี้นะคะ แล้วตรงสถานที่ที่เราจะใช้ คงเรียนอย่างนี้ว่าเราอ๋อวันศุกร์อยู่แล้ววันที่1คือเราจะใช้สถานที่ที่เป็นลาน ถนนคนผู้ไปจอด เป็นที่จอด รถตู้สาธารณะตรงนั้นนะคะ ตรงข้ามท่านเห็นถ้าท่านเห็นตรงข้ามเนี่ยตอนนี้มีการปรับภูมิทัศน์งดงามแล้ว ตอนนี้เริ่มมีต้นไม้ใหญ่ลงมาแล้ว แล้วปูหญ้านะคะเดี๋ยวตอนที่นี้เดี๋ยวให้ทางแขวงอธิบายนิดก่อนนะเดี๋ยวผู้ว่า
แล้วก็ทำเวทีอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ว่าครับ ครับผม
ภายในอาทิตย์นี้นะโอ้ขอบคุณมากย่าจะได้เดินด้วยคือตรงนั้นถ้าใครผ่านไปผ่านมาท่านจะเริ่มเห็นสวยแล้วแล้วต้นไม้ที่เราลงเราลงต้นชมพูพันทิพย์นะคะเดี๋ยวจังหวัดเนี้ยพอถึงหน้าฤดูดอกไม้ชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งเนี่ยโซนตรงนั้นจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในเมืองมันเป็นปอดของเมืองเลยตรงนั้นวัตถุประสงค์ที่จังหวัดต้องการคือให้มันเกิดเป็นปอดพื้นที่สีเขียวให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเพราะรูปแบบที่โยธาเขาดีไซน์ให้ทางแขวงเนี่ยก็จะดีไซน์ลักษณะที่ผู้ว่าให้
ครับ
concept ก็คือเป็นที่จัดกิจกรรมได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เป็นปอดของเมืองได้นั่นก็คือการปลูกต้นไม้นะคะแล้วต้นไม้ที่จังหวัดเลือกเราใช้ต้นชมพูพันทิพย์เพราะชมพูพันทิพย์เวลามันออกดอกแล้วมันจะสวยนะคะตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะใช้จัดในงานเทศกาลเปิดเมืองกินฟรีและที่ตรงนั้นวัตถุประสงค์ของจังหวัดเมื่อปรับพื้นที่แล้วจากที่เคยเป็นที่รกร้างนะคะต้นไม้ขึ้นอะไรไม่ใช่ต้นไม้หญ้าเยอะขึ้นท่วมหัวคนเนี่ยก็ปรับให้เป็นที่สวยงามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องคือตอนนี้นโยบายของแขวงเขาจะขอเป็นผู้ดูแลก่อนพอระยะหนึ่งก็คงจะให้กับอบต.ที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นจัดกิจกรรมสบายเลยต่อไปเนี่ยใครอยากจะไป จัดอะไรงานอะไรต่างๆ8 ไร่ไม่ธรรมดานะแล้วใต้สะพานตรงนั้นทางแขวงก็มีนโยบายเป็นพื้นที่จอดรถคือหมายถึงในพื้นที่ที่เป็นหญ้านี่ไม่ใช่ท่านจอดรถไม่ได้แต่มันจะมีอีกโซนหนึ่งในบริเวณเดียวกัน มันจะจอดรถได้นะไอ้ตรงฝั่งเพราะฉะนั้นเรามองภาพให้หมดเลยเรื่องจอดรถกับพื้นที่กิจกรรมคือต่อไปในเวลาทำอะไรต้องมองเรื่องพื้นที่จอดรถด้วยไม่ใช่จัดงานแล้วไม่มีที่จอดรถมันก็เป็นปัญหานะคะก็เราก็มองให้ครบวงจรตรงนี้แล้วก็อย่างหนึ่งต่อไปอนาคตถ้าตรงนั้นเป็นอะไรนะไอ้ที่จอดรถตู้ถาวรนะคะตอนนี้ท่านขนส่งใหม่ท่านมาแล้วท่านมารายงานตัวแล้วเดี๋ยวท่านจะรันเรื่อง ห้องน้ำให้ต่อนะคะตรงนั้นคือตอนนี้รถตู้เขาก็ยังขอเรื่องห้องน้ำเดี๋ยวพอห้องน้ำสร้างเสร็จก็คงมูฟได้เต็มตัวนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ในการเปิดเมืองกินฟรีนะคะก็อยู่ตรงที่นำเรียนที่ประชุมเมื่อสักครู่นะคะส่วนเรื่องของการกำหนดวันให้ทางท่านนายอำเภอ เนื่องจากท่านนายอำเภอเมืองท่านนายอำเภอนารินทร์ท่านเป็นผู้ที่ เป็นเลขา เดี๋ยวท่านจะรายละเอียดของการเชิญชวนยังไงนะคะแต่เดี๋ยวจังหวัดขออ่านนิดนึงคำสั่งนิดนึงคือในคำสั่งของการเปิดเมืองกินฟรีเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการอำนวยการนะคะก็มีผู้ว่าท่านรองนายกแล้วก็ผู้การนะคะแล้วก็รองผบมน.แล้วก็ผู้อำนวยการเลือกตั้งปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านนายอำเภอเมืองเป็นกรรมการและเลขานะคะแล้วก็มี ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม และก็มีเจ้าหน้าที่ของปกครองคือคุณอนงนันท์นอกนั้นก็จะเป็นคณะกรรมการจัดหาโรงทานนะคะคณะกรรมการจัดหาโรงทานก็เยอะมากเลย ก็ท่านดูตามคำสั่งก็แล้วกันนะคะที่เราเชื่อในศักยภาพของท่านรวมทั้งภาคเอกชนนะคะที่เราได้เชิญชวนมาตรงนี้ด้วยเพราะเราก็คิดว่าภาคเอกชนนั้นคงจะช่วยเราในเรื่องของการร่วมกันออกโรงทานนะคะตรงนี้ก็ท่านดูคำสั่งของจังหวัดนะคะก็คงขออนุญาตไม่อ่านเป็นคำสั่งที่ 778/2559 นะคะ แล้วก็ลงวันที่6 เอ้ยขอโทษค่ะวันที่9 6 มิถุนายนนะคะ 6 มิถุนาซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายโรงทานแล้วฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์นี้ก็มีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นประธาน แล้วฝ่ายสถานที่และพิธีเปิดงานก็จะเป็นท่านรองยงยุทธนะคะตรงนี้ แล้วก็ฝ่ายรักษาพยาบาลก็มีท่านนายแพทย์สาธารณสุข ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยก็มีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนะคะ ที่จะเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการจราจร แล้วก็เรื่องของความสงบเรียบร้อยนะคะในเทศกาลเปิดเมืองกินฟรี เพราะตรงนี้หลังจากนี้ไปก็ขออนุญาตเข้าสู่วาระที่3นะคะเชิญท่านนายอำเภอเมืองค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านรองผู้การ จังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตหารือท่านผู้ว่านิดหนึ่ง วันที่ 1ที่ในวาระการประชุมนะครับ กำหนดเวลา จัดงานเนี่ย 11:00 น.ไม่ทราบว่าจะเหมาะสมหรือไม่ครับ
เรื่องเวลาขอเป็นเย็นดีกว่านะเพราะว่าเราจะมีเส้นนั้นคงเรียนอย่างนี้พอดีแขวงก็เคยให้ข้อมูลจังหวัดว่าเส้นนั้นน่ะเป็นเส้นที่ คนจะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วมันเป็นวันศุกร์เราก็อยากให้คนที่เดินทางไปผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้สามารถที่จะแวะในเทศกาลเปิดเมืองกินฟรีได้เพราะฉะนั้นเวลาถ้า 11 โมงมันเร็วไป น่าจะขอเรียนด้วย ตามโรงเรียนต่างๆทั้ง3อำเภอให้เขามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยก็คือมาทานอะไรได้ด้วยเปิดเมืองกินฟรีคงเป็นเย็นดีกว่าขอที่ประชุมนิดนึงค่ะเย็นดีไหมคะเพราะเราจะได้เอานักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เรา เห็นด้วยไหมคะถ้าจะใช้สัก 4:30 หรือ 5 โมงเย็นนะคะท่านรองเก่งเดชส่งเสียง